เด็กเล็กเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงของการที่เขาจะต้องเรียนรู้อะไรต่างๆมีความซนมีอะไรต่างๆเนี่ย นะครับความไม่อยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นในการดูแลเนี่ย หลักคิดหลักอะไรต่างๆที่คุณครูควรรับรู้ว่าถ้าเราจะต้องดูแลเด็กในวัยประมาณขนาดนี้ สิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมใจเตรียมอะไรต่างๆหรืออาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้าง
ก็ในฐานะเราเป็นศึกษานิเทศนะคะ
ครับ
ศึกษานิเทศก็คือคนที่เป็นครูมาก่อน
อ่าฮะ
สนปาก็เคยเป็นครูมาแล้ว14 ปีก่อนที่จะเปลี่ยนสายงานมาเป็นศึกษานิเทศ
ครับ
เวลาเราจะทำงานกับครูเนี่ยเราเข้าใจชีวิตครูว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เป้าหมายหรือความภาคภูมิใจที่มันเกิดขึ้นกับตัวครูเนี่ยมันจะเกิดผลแบบนี้นะเมื่อเราเห็นความสำเร็จของลูกศิษย์มันก็คือความสุขของครูเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นการที่เราเป็นศึกษานิเทศเวลาเราจะทำงานกับเด็ก
ครับ
ครูที่ทำงานกับเด็กเราต้องสร้างความเชื่อให้คุณครูก่อน
ครับ
สนปาก็จะสร้างให้ คุณครูเชื่อว่าเด็กทุกคนน่ะสามารถพัฒนาได้นะ
อืม
เด็กทุกคนแตกต่างกันนะเด็กไม่เหมือนกันเลย
ครับ
เพราะนั้นเราต้องเชื่อก่อนว่าเขาอะพัฒนาได้
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์
ทุกคนพัฒนาได้
เด็กมีความแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
เด็กทุกคนพัฒนาได้อืม
ใช่ค่ะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปได้ถึงจุดไหนแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะนั้นเราต้องบอกว่าคุณครูเราจะไม่ทิ้งใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กที่แบบพัฒนาการได้ดีดูแลส่งเสริมไปส่วนเด็กที่ยังทำไม่ได้คุณครูไม่ทิ้งนะคุณครูต้องหามีเวลาในการดูแลเขาจะต้องทำงานกับใครบ้างร่วมกับใครบ้าง
อืม อืม ครับ
เราต้อง ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นถ้าเราสร้างความเชื่อให้คุณครูได้ตรงเนี้ยเขาก็จะ
ครับ
ไม่ทิ้งใครเลยคือไม่ทิ้งเด็กคนไหนเลยสนปาก็เช่นกันเวลาเราดูคุณครูอ่ะคุณครูคนนี้ยังอ่อนล้าอยู่นะยังไม่พร้อมจะไปเอาเพื่อนกลุ่มที่ไปได้ไปก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
ไหนติดขัดเรื่องอะไรอยากจะให้ทำอะไรอ๋อสนตอนนี้ครอบครัวหนูเป็นแบบนี้นั่นนะคะเราต้องไปเข้าใจคุณครูก่อนว่าเอ้ยทำไมตอนนี้เขาแบบ เอ้ยไม่สามารถจะไปตามกับเพื่อนได้นะไม่สามารถจะไปพัฒนาตรงนี้ได้นะเพราะอะไรเขาอาจจะติดขัดเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาดูสนก็เหมือนกันก็ไม่ทิ้งครูคนใดไว้เหมือนกันเราก็ต้อง พัฒนาสร้างแรงจูงใจให้กับเขาให้ได้ในการที่จะพัฒนาเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราสนปาแบบทำงานจนกระทั่งแบบว่าตัวเองเชื่อสนิทใจแล้วแบบเชื่อมั่นเลยว่าอย่างที่เราบอกว่างานวิจัยของ มีงานวิจัยที่บอกว่าการลงทุนในเด็กปฐมวัยคุ้มค่าที่สุด
อ่า
เราทำจนกระทั่งแบบว่าคือสนปามีลูกแล้ว2 คน
ครับ
สนปาจบเอกปฐมวัยแล้วเราอ่ะรู้ว่าเด็กปฐมวัยต้องทำไงตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ
อ่าฮะ
คือทำตามทฤษฎีทุกอย่างเราอยากรู้ว่าถ้าเราทำตามทฤษฎีทุกอย่างแล้วอ่ะลูกเราจะเป็นยังไง
อืม
เราลงทุนทุกอย่างกับเขา ช่วงนี้ต้องให้อะไรให้ความรักมากที่สุดนะต้องกอดนะต้องอ่านหนังสือ
เรียกว่าเรียกเอารูปของเป็นโมเดลในการทดลอง
เอาลูกตัวเองไว้ โมเดลใช่เลยค่ะ แล้วตอนนี้พอลูกโตขึ้นคนนึงจบมหาวิทยาลัยแล้วอีกคนนึงกำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
เราลงทุนกับเขาในช่วงวัยเด็กแค่นั้นเองค่ะพอประถมปุ๊บลูกคิด
อืม
เองได้แล้วค่ะ
อ่าฮะ
วางแผนชีวิตตัวเองได้ตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมแล้ว
ครับ
ทั้งคู่เลย
อืม
เพราะนั้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเราอะทำฐานรากอย่างแข็งแรง แข็งแกร่งมากเลยลูกผู้หญิงคนเดียวทำไมมัธยมเธอสามารถไปต่างประเทศเองได้โดยที่แบบว่า
ครับ อืม
กลับมาอย่างรอดปลอดภัยเอาชีวิตรอดกลับมาได้แล้วเราไม่ต้องห่วงเขาเลยเขาวางแผนชีวิตของเขาได้ตรงเนี้ยเราถึงบอกว่าถ้าฐานรากมันแข็งแรงแล้วอะค่ะ
ครับ
มันจะแบบ ไปยังไงก็ตามอะ ความแข็งแรงมันจะอยู่ข้างในตัวเขาเขาจะเจอความผิดพลาดเขาไม่ได้ว่าสำเร็จทุกเรื่อง
อืม
แต่เขาแข็งแกร่งพอที่เวลาเขาพลาดแล้วเขารู้เลยว่าเขาจะทำยังไง
ครับ
เขาจะปรับตัวเองยังไงเขาจะแก้ไขแบบไหนอันเนี้ย
เหมือนสุนทรภาพูดว่าเพราะฉะนั้นรากฐานของเด็กที่จะดีในวันข้างหน้าเนี่ย เราควรเน้นหนักเราควร เน้นการพัฒนานับตั้งแต่ปฐมวัย
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ
ที่เป็นรากฐานตั้งแต่สำคัญของชีวิต
ถูกต้องเลยค่ะโดยเฉพาะช่วง 0-6 ปี
สุดฮะ
เรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพสมองของมนุษย์เติบโตสูงสุดในช่วงนี้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสทองนะคะโอกาสทองของชีวิตคนคนหนึ่งเด็กปฐมวัยที่อยู่ในมือของคุณครูเนี่ยตอนนี้สำคัญมากเลยนะ 2-3 ปีเนี่ยกราฟสมองสูงสุดเลยเพราะนั้นถ้าคุณครูอ่ะเขาเข้าใจวิธีการส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆมันจะเป็นบุญของเด็กทุกคนเพราะนั้นสนป.จึงทุ่มเทมากครูไม่รู้อะไรครูต้องการ
ครับ อืม ครับ
เรียนรู้อะไรบ้างเราพยายามที่จะ support สนับสนุนความรู้ด้านวิชาการพาไปดูพาไปศึกษาคุณครูออกแบบกิจกรรมแบบนี้ไหนลองทำดูซิเด็กคนนี้เป็นยังไงมีเด็กที่ยังไม่ได้สมวัยมีใครบ้างเราจะแก้ไขยังไงกระบวนการแบบนี้ถ้าหากไม่ว่านักวิชาการผอ.กองหรือใครก็ตามเนาะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะถ้าเราส่งงานเข้าไปแล้วบันทึกหลังสอนแล้วพบเด็กมีปัญหาแบบนี้
อืม
ถ้าเราบอกว่าหน่วยงานจะช่วยเหลือยังไงบ้างตอนนี้มีเด็กของเราที่มีภาวะที่แบบว่าไม่สมวัยประมาณนี้นะคะควรจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ควรจะทำไงต่อครับ
มันเราอาจจะแก้ไขปัญหาโดยคนเราคนเดียวไม่ได้ครู4 คนในศูนย์ของครูยาอาจจะแบบว่าเอ้ยยังต้องการงบสนับสนุนนะต้องการสื่อตรงนั้นนะตรงนี้นะต้องการผู้รู้นะต้องการผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยนะเพราะนั้นตรงเนี้ยมันต้องเกิดการทำงานร่วมกัน
อืม ครับ อืม
ตรงนี้แหละค่ะมันถึงจะเกิดความสำเร็จได้มันไม่ใช่ครูแค่คนเดียว
นี่คือบทบาทหนึ่ง และบทบาทความสำคัญอย่างหนึ่งของสพด ที่มีต่อเรื่องการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศ
ใช่
นะครับ ต้องถาม ทาง ครูยาละนะครับในบทบาทที่ตามที่สน.ปาพูด นะครับ เรื่อง ความสำคัญของการที่พัฒนาเด็กในช่วงวัยเล็กๆอย่างเนี้ยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างที่สน.ปาบอกครูต้องรู้
อืม
พัฒนาการตามวัยของเด็กแล้วก็ครูจะ
ครับ
จัดประสบการณ์ยังไงให้เด็กบรรลุตามพัฒนาการตามวัยของ อย่างเช่นด้านร่างกายเด็กวัย สมมติว่าเด็ก2 ขวบร่างกายควรจะเป็นอย่างไรครูก็จะต้องจัดประสบการณ์ให้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายให้ได้ให้บรรลุผลไปตามพัฒนาการตามวัยของเขา ด้านร่างกายด้านอารมณ์สังคมจิตใจสี่ด้านที่ของตามหลักสูตรแกนกลาง
ครับ ใช่
ครูต้องเรียนรู้ให้ได้ครูต้องจัดทำให้ได้
ครับ
ไม่ ถ้าครูทำไม่ได้แล้วก็สมมติว่าในฐานะที่ว่าเป็นหัวหน้า เราก็จะแนะนำจะอะไรแบบนี้ครูก็ต้องยอมรับให้ได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันไม่ทำ
ครับ
บอกมาเหอะฉันไม่ทำนั่นไม่ใช่ครู
ครับ
ครูต้องทำให้ได้ แล้วก็เราต้องมี เราในฐานะหัวหน้าเราก็ต้องกระตุ้นให้ครูทำตรงนั้นให้ได้ ไม่ปล่อยปละละเลยเราจะไม่ปล่อยให้เด็ก ไม่ได้รับการพัฒนามันไม่ได้ เด็กเพียงหนึ่งคนไม่ได้รับการพัฒนาเพียงหนึ่งเรื่อง มันจะเป็นการเสียดายโอกาสเสียดายเวลาที่เด็กคนหนึ่งที่สมควรได้รับการพัฒนา
ครับ คือจริงๆแล้วสิ่งที่ คุณยาพูดเนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็คือฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยล่ะ นะครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดเราเข้าใจพัฒนาการ ทำไมลูกฉันซน วัยเนี่ยวัยซนอยู่แล้วไม่ซนที่แปลกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
คือถ้าบอกว่าถ้าเกิดเขาเข้าใจ ซนก็เรื่องปกติอยู่วัยนี้ต้องซนวัยนี้ช่างถามผมก็จะเด็ก
ใช่
ใช่
ทำไม ทำไมทำไมทำไม ตอบไม่ทัน นั่นคือสิ่งที่พัฒนาการของเขาวัยนี้ เป็นวัยที่อยากเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องทนแบบนี้นอกเหนือจากครู นะครับ
ค่ะใช่ค่ะสำคัญมาก
ครูยาเจออะไรบ้างในเรื่องของ
โอ้โห
ในฐานะที่อยู่หน้างานเลย
ค่ะ ของเด็กก็คือส่วนใหญ่เราตัวครูก่อนนะคะต้องเข้าใจพัฒนาการเด็กเนาะต้องดูเด็กแต่ละคนว่ามีพฤติกรรมแบบไหนพัฒนาการของเราเป็นอย่างไรค่ะเพราะจะได้ส่งเสริมให้ถูกกับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ตัวเด็กนะคะ
ครับ
ดูตามวัยแล้วก็ดูพฤติกรรมของเด็กด้วย
ฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือดูจากเราจะสังเกตจากทางครอบครัวก่อนว่าพ่อแม่ให้ความสนใจแค่ไหนนะคะแล้วก็จะมีกระบวนการในการช่วยเหลือเด็กอย่างไรตรงนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งของเราก็จะมี การอบรมให้พ่อแม่นะคะการอบรมพ่อแม่ผู้ปกครองให้กับ
ครับ
ให้มามี ความเข้าใจในการเข้าใจในเรื่องของพัฒนาการเด็กนี้ค่ะโดยทางเทศบาลนครโดยท่านศึกษานิเทศเนี่ยก็จะได้ออกแบบนะคะมีแบบ
อืม
หลักสูตรพ่อแม่นะคะอบรมให้กับพ่อแม่ด้วยใช่ค่ะ
มีหลักสูตรพ่อแม่ด้วย เดี๋ยวนี้ ต้องถามสนปาแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเงินให้หลักสูตรพ่อแม่
ก็เป็นหลักสูตรในการอบรมเลี้ยงดูเด็กสำหรับพ่อแม่
ในประถมในสำหรับระดับปฐมวัย
เป็น ใช่ค่ะเป็น parenting โปรแกรม
นะครับ อ่าฮะ
ค่ะเราก็จะมีโปรแกรมในการอบรมเลี้ยงดูเด็กเนาะตอนนี้เรามี4โปรแกรม
อ่า ครับ
ที่จะให้ความรู้พ่อแม่นะคะ
ครับ
สมองศักยภาพสมองของเด็กปฐมวัยพ่อแม่ต้องรู้ก่อนว่า
ครับ
วัยนี้เป็นโอกาสทองนะถ้าพ้นจากวัยนี้แล้วถือว่าแบบพลาดแล้วนะที่เราไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ส่งเสริมเขาเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานร่วมกันนะระหว่างครูกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะส่งเสริมศักยภาพสมองด้วยวิธีไหนได้บ้างเล่นการเล่นเล่นยังไงได้บ้างใช้นิทานแบบไหนได้บ้างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ฮะ อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
ควรจะเล่นกับลูกนะเพราะมันเป็นเรื่องคู่กันสมองกับการเล่น
ครับ
เพื่อไปส่งเสริมพัฒนาการเนี่ย
ครับ
ส่วนโปรแกรมที่2จะเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรมโดยมือพ่อแม่
อืม
ปรับพฤติกรรมลูกโดยมือพ่อแม่ จริงๆแล้วบางทีเขาบอกว่าทำไมพูดแล้วลูกไม่ฟังทำไมพูดแค่นี้ไม่เข้าใจจริงแท้แล้วคือตัวเองสื่อสารกับเขาไม่เข้าใจ
อืม อ่า
คือ
นะฮะ
ไม่ไปปรับตัวเองพ่อแม่ ไม่ปรับตัวเองนะจะคอยปรับแต่ลูกคือบอกอย่างนี้ทำไมทำอีกอย่างนึง
อืม
เนี่ยฟังไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอผู้ปกครองเรียนรู้เนาะมันจะเป็นกระบวนการที่เราฝึกเขาอะเช่นมีภาพแล้วให้ลองวาดดูบอกให้วาดอย่างเงี้ยค่ะพอบอกให้วาดรูปดาวตรงมุมอะไรเงี้ยเขาก็จะวาดไปตามที่บอก
อืม
พอวาดตามคนที่บอกปุ๊บพอเอามาดูภาพ วาดตามที่บอกจากนั้น
ครับ
หันไปบอกเลยอีกคนนึงหันไปบอกเลยว่าวาดอะไรตรงไหน
อืม
รอบที่2พอรอบที่3เอาแบบให้ดูเลยอย่างเงี้ยค่ะเอาแบบให้วาดเลยปรากฏว่าผู้ปกครองก็บอกว่าตอนเอาแบบให้วาดเลยเนี่ยวาดง่าย
ครับ อืม
ตอนบอกให้วาดยังไม่เข้าใจเลยหรือแม้แต่แบบมาชี้ให้วาดตามเนี้ยก็ยังทำตามไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยเพราะงั้นตรงเนี้ยพอสุดท้ายแล้วผู้ปกครองก็เรียนรู้เลยว่าสุดท้ายแล้วอันไหนง่ายที่สุด
ครับ
อ๋อตอนที่เอาตัวอย่างมาให้ดูแล้ววาดตามง่ายที่สุด
อืม ครับ
เห็นไหมตัวอย่าง
นั่นหมายความว่าเด็กเด็กแต่ละคนอาจจะมีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายคือบอกว่าตัวอย่างมีค่ากว่าคำสอนเห็นไหมพูดบอกไปเถอะแต่แค่ทำเอาตัวอย่างให้อะแค่ทำตัวอย่างให้ดูอะทำได้เลย
ครับ
เพราะนั้นพ่อแม่ก็จะเรียนรู้อ๋อสุดท้ายแล้วเราต้องปรับตัวเอง
อ่า ปรับตัวเอง
เพราะเราเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องลูกถึงทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือโปรแกรมที่2ปรับพฤติกรรมเด็กด้วยมือพ่อแม่
อืม เพราะฉะนั้นที่เวลาพ่อแม่บอกว่า ทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง เราต้องมาทบทวนตัวเอง
ที่แท้เราอะสื่อสารไม่รู้เรื่อง เราบอกเขาไม่รู้เรื่อง
<laughs> เราบอกไม่รู้เรื่องอ่าฮะ
เนี่ยพ่อแม่เขาสะท้อนตัวเองเลยนะโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดแต่กับลูกแบบไม่ดีแต่อยากให้ลูกพูดเพราะๆแต่เราไม่เคยพูดเลยไม่เคยพูดเพราะกับเขาเลย
ครับ ครับ อืม
มันบอกเร็วๆสิอะไรก็เร็วไปหมดเร่งนี่กินเร็วๆเร็วๆจะได้
อืมใช่ใช่
คิดเร็วๆอ่าฮะ
รีบไปแต่บอกว่าทำไมลูกไม่พูดไม่เพราะเลยก็ตัวเอง
ครับ
เร่งรีบพูดกับเขาแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
เพราะงั้นตรงนี้เขาถึงได้บทเรียนตรงที่แบบว่าเขากลับไปเขาอยากให้ลูกเป็นยังไงเขาต้องเป็นอย่างนั้นให้ลูกดู
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเอ้าทำไมไม่ให้หนูเอาถีบ เอาเท้าถีบของแบบนี้ไม่ได้นะลูกเอ้าทำไมวันนั้นหนูยังเห็นแม่เอาเท้าเปิดพัดลมอยู่เลย
แม่ทำเลย
เนี่ยมันก็เลย
<laughs>
ใช
นี่แหละค่ะเพราะงั้นตัวอย่างมีค่ากว่าคำสอน
่
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันทำให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วเขาเริ่มปรับตัว
อืม
อยากให้ลูกเก็บของเรียบร้อยตะกร้าผ้าจัดบรรยากาศยังไงให้ลูกเก็บของให้เรียบร้อยได้ต้องมีที่ให้เขาเก็บ
อ่า
แบบเนี้ย
ฮะ
เพราะงั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่มันเป็นหลักสูตรที่ทำให้พ่อแม่เข้าใจแล้วไปส่งเสริมพัฒนาการลูกที่บ้านได้การสื่อสารเชิงบวกการสร้างวินัยเชิงบวกอันนี้โปรแกรมที่2โปรแกรมที่3เป็นเรื่องของ
ครับ
โภชนาการ
วิชาการ
ให้พ่อแม่ผู้ปกครองรู้ว่าลูกวัยเท่านี้ควรน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่อ่านกราฟลูกให้เป็น
ครับ
อาหารเช้าสำคัญยังไง
อืม
การให้ลูกทานอะไรนะคะแบรนด์
หนึ่งขวดกับไข่หนึ่งฟอง
10 ขวดนะ ไข่แค่1 ฟองก็ได้คุณค่าอาหาร
คือรวมคือหมายความว่าจริงๆถ้าเราเข้าใจหลักโภชนาการ
ใช่
อาหารบางอย่างอาหาร ในท้องถิ่นอาหารที่ราคาไม่แพงก็อาจจะเหมาะก็ได้
ก็ ใช่ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็เขาจะให้ความสำคัญกับอาหารเช้า
ครับ ครับ
พ่อแม่บางคนไม่เคยเตรียมอาหารเช้าให้ลูกเลยเขาก็จะเห็นความสำคัญ
อ๋ออันนี้เยอะอันนี้เยอะแต่โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันใช่ไหมครับ
ประมาณเนี้ยใช่บางวันหมูปิ้งทุกวันเลยอ้าวนอกจากหมูปิ้งแล้วทำอะไรได้อีกง่ายๆเพราะงั้นตรงเนี้ยการจัดโภชนาการเขาจะรู้เลยว่าคุณค่าอาหารมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วควรให้ลูกทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันตรงนี้ก็เป็นหลักสูตรอบรมโปรแกรมเราก็จะมี4โปรแกรมจัดไปเสาร์อาทิตย์คุณครูก็จะต้องเสียสละอีกแล้วคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครึ่งวันครึ่งวันวันเสาร์นี้เราจะจัดโปรแกรมนี้นะพ่อแม่ลงทะเบียนมาใครจะมาอบรมบ้างมาแชร์แลกเปลี่ยนกันพ่อแม่ผู้ปกครองได้รู้จักกันแม่น้อง
อ่า ไอ ครับ
A น้อง B น้อง C อะไรก็ได้มาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะว่าพฤติกรรมของลูกเป็นยังไงโอ้ที่บ้านเราเป็นแบบนี้บ้านเธอเป็นยังไงบ้างเราทำแบบนี้ได้นะอย่างเงี้ยเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้ปกครองด้วย
อันนี้เป็นโมเดลที่ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีที่ของคุยา มีโมเดลอะไรที่เด่นๆเลยบ้าง
มีเหมือนแบบนี้เหมือนกันค่ะเป็นโครงการของอบตของกองการศึกษาค่ะ
กองการศึกษา
ก่อนที่จะเป็นโครงการของกองการศึกษาทางกองก็ถามที่ศูนย์แล้วว่าอยากจะทำอะไรกับผู้ปกครองหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะจะแก้ปัญหาอะไรแบบนี้
อ่า ฮะ ครับ
ก็มีโครงการอบรมให้ความรู้พ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่อง พัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ
ครับ
ก็จะมีเขาก็จะจัดโครงการโดยที่ว่าเชิญ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้ค่ะมาให้ความรู้ในเรื่องการเล่นอะไรยังไงกับลูกเล่นเกมการศึกษายังไงก็จะมีตัวโมเดลตัวอะไรมาสอนลูกแล้วก็
ครับ
ให้พ่อแม่ผู้ปกครองมาสอนเด็กจริงๆตรงนั้นดูว่าสอนยังไงสอนได้ตามที่เขา ตามที่เขาให้คำแนะนำมาไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็พ่อแม่ก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าฉันไม่ได้ทำแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะมี
ครับ
ค่ะแล้วก็ อบรมให้ความรู้ในเรื่องโภชนาการก็อีกกลุ่มหนึ่งเฉพาะกลุ่มเด็กที่มีปัญหาเรื่องภาวะโภชนาการ
ครับ ภาวะโภชนาการ
ค่ะเราก็จะมีการอบรมอันนี้ของศูนย์จัดเอง
ครับ
เป็นงบประมาณของสปสช.ทีนี้ก็จะเชิญเจ้าหน้าที่จากรพสต.มาให้ความรู้
ครับ
ก็ในเรื่อง สารอาหารอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีที่ผ่านมานาน ประมาณปีไหนจะไม่ได้ก็จะมีการสาธิตการทำอาหารดีมีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้ดูว่า
ครับ
นี่คืออาหารดีมีประโยชน์นะอาหารหลักห้าหมู่ให้เขาเข้าใจก็เหมือนกันนะคะตอนเช้า เหนียวไก่ทอดของที่จังหวัดส
กัน
<laughs>
ตูลข้าวเหนียวไก่ทอดเยอะมากค่ะ
อ่าฮะอันนี้ฟาสต์ฟู้ด ครับ
ก็ตรงประเด็นนี้ก็อยากจะฝากนะคะเพราะโดยปกติแล้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วไปอะค่ะก็จะทำเวลามีโครงการได้
ครับ
รับงบประมาณสนับสนุนมีคุณหมอเนาะเรื่องของฟันเรื่องของโรคติดต่อในเด็กเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะทำตามแบบโครงการประจำปีแต่ว่าที่สนป.อยากจะเชิญชวนหมายความว่าโปรแกรมที่เราพูดเนี่ยคือคุณครูสามารถจัดเองได้หมายความว่าคุณครูนี่แหละเป็นวิทยากรให้พ่อแม่เราไม่ต้องเชิญใครเลยแล้วค่าใช้จ่ายแทบไม่ต้องใช้อะไรเลยเนาะเราก็มีแค่น้ำดื่มหรืออะไรเงี้ยคือเราให้ผู้ปกครองลงชื่อเลยว่าอย่างเสาร์เนี้ยเราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเราจะให้ความรู้เรื่องนี้นะพ่อแม่มา
อืมจัดเองได้ ครับ ครับ ครับ
มันจะทำให้เกิดความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างครูซึ่งให้ความรู้พ่อแม่พ่อแม่จะเกิดความเชื่อมั่นในตัวคุณครู
ในตัวครูในตัวศูนย์ครับ
ที่จะดูแลลูกของเขาได้ดี
ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งมันจะไปตอบโจทย์มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติได้ด้วยว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน
อืม
หมายความว่าผู้ปกครองเข้ามาเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะไม่ได้แบบแค่นี้เพราะนั้นการทำงานแบบนี้คุณครูถอดบทเรียนจากหมอ
อ่า
จากวิทยากรที่เราเชิญมาแล้วเราก็มาดำเนิน
ครับ
ดำเนินการ
การของเราแบบนี้ค่ะเรามีที่เรียนรู้อะไรบ้างผู้ปกครองเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นที่เรียนรู้สำหรับชุมชนได้เพราะนี้มันก็จะไปตอบโจทย์มาตรฐานชาติได้ด้วย
อืม อ๋อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคุณกับพ่อแม่ผู้ปกครองกับชุมชน
ใช่ ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันสพดก็จะกลายเป็น อะไรอ่ะเป็นแหล่งที่มีความสำคัญ
แหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยเลย
ใช่ อ่า ดูเหมือนสพดนี่คือ อย่างที่เราคุยกันว่าจัด Active Learning อย่างเดียวเนี่ย
ไป
ถ้าที่คุยกันมานี่นะ เราไปเยอะ
ไกลมาก
ไปไกลมากไปถึงผู้ปกครองไปถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ไปถึงการมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมหลายๆอย่าง นะครับอันนี้คือคุณค่าของสพด นะครับ โอ้วันนี้นี่ เรา จริงๆเราสนทนากันตอนแรกกะ เป็นกรอบวิชาการ เราคุยไปคุยมาไม่ว่าจะคุยครูยาครูปะทางสนปาคุยกับครูหงเนี่ยดูเหลือง หลายเรื่องมันเป็นบริบท
บริบทท้องถิ่น
จริงๆอยู่ที่ เราก็ปฏิบัติกันอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่เราทำแบบนี้ ต้องถาม feedback กับทางครูยาในฐานะที่ต้องดูแลศูนย์เนี่ย ชุมชนผู้ปกครอง เขามองเรา เป็นยังไงบ้างฮะ บทบาทที่เขาติดโทษทีสิ่งที่เขามองเรากับความเป็นศูนย์สพดเนี่ยฮะ
ค่ะอันนี้ ไม่ใช่ว่าจะอวยนะคะ
อวยเลยวันนี้ให้อวยวันนี้ให้อวยเลยครับ
โอ้ยตัวเองเนี่ย
ก็คือ
อวยได้เลยนะครับ
จากเมื่อก่อนที่เขามองว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นที่ให้เด็กนอนเลี้ยงเด็กให้เด็กกินให้เด็กนอน
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของครูยานี่จะเป็น องค์กรปกครองท้องถิ่นตรงนั้นมีสองนะคะมีอบต.แล้วก็เทศบาลอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ครับ ครับ
ประมาณ2 กิโลจากอบต.ก็จะเป็นเขตเทศบาล
ครับ
ถึงทีนี้ บางทีเด็กนอกเขต
ครับ
จากอบต.อื่นจากเทศบาลจากนั้นก็ยังจะมาสมัคร ที่
อยากมาอยู่กับทางครูยา
อยากมาอยู่ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ
ติดใจครูยาอยากมาอยู่ด้วย
อัน นี้ ไม่อาจจะ
<laughs>
อันนี้ไม่ทราบได้เลยนะคะ ก็คือ ชุมชนก็ยอมรับส่วนหนึ่งค่ะ
ครับ
ชุมชนยอมรับ ในเรื่อง
ยอมรับ
ที่ว่าเราไม่ได้ทำแค่กับเด็กเหมือนที่สน.ปลาบอกว่าเราไม่ได้ทำแค่กับเด็กเราจะทำจนถึงครอบครัวจนถึงผู้ปกครองเลย
ครับ โอ้นี้อันนี้ก็ต้องชื่นชมทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับที่ได้ช่วยพัฒนากันถึงนี้เข้ามา คือเนื่องจากเวลาจะจำกัดนะฮะ
ค่ะนั่น
คำถามสุดท้ายฝากทุกท่านเลยอยากฝากอะไรกับทางเพื่อนครู ที่อยู่สังกัดสพดบ้างครับเชิญเลยเอา ครูหงก่อน
สำหรับเพื่อนครูนะคะก็คือ เราก็ด้วยความเป็นครูนะคะก็คือรักเด็กเนาะรักเด็กแล้วอยากให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีสมวัยนะคะแล้วก็มีอนาคตที่ดีค่ะ
ครับ ครับ นะฮะของครูยา
สำหรับครูยาก็อยากให้คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรู้จักที่จะพัฒนาตนเองเพื่
ครับ
อมาพัฒนาเด็กค่ะ
ครับ
ครูของเราจะเป็นครูดีก็คือดีเมื่อเรามีการพัฒนาตนเองจะเป็นครูที่ดีได้
ครับ
มีวินัยมีคุณธรรมมีจรรยาบรรณนะคะแล้วก็ครูของเราก็จะเป็นครูเก่งมีความรู้มีทักษะความสามารถที่จะ
ครับ ครับ
จัดการเรียนการสอนจัดประสบการณ์ให้เด็กได้แล้วก็สุดท้ายครูก็จะเป็นครูกล้าที่จะเป็นครูต้นแบบ
การครูต้นแบบ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น
เอาไป step หนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นครูต้นแบบแล้วก็เป็นครูที่อำนวยการให้เด็กครูในดวงใจของเด็กเป็นผู้อำนวยการกับเด็กไม่ใช่ว่าเป็นผู้สอนเด็กค่ะอยากให้ครูของเราในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกท่านให้เป็นครูอำนวยการต่อเด็กค่ะ
ครูในดวงใจ กับเด็ก ครับ ครับผม น้องปาเลย
ก็ในฐานะศึกษานิเทศนะคะก็อยากให้กำลังใจคุณครูทุกท่านนะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำมาเราแบบทุ่มเทกันเต็มที่แล้วนะคะก็ให้ทำงานด้วยความเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นว่าคุณภาพเด็กปฐมวัยสร้างได้ด้วยครูมืออาชีพนะคะเราคือครูมืออาชีพค่ะเราเป็นครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนนี้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบเป็นแกนนำอะไรมากมายนะคะขอให้ครูมุ่งมั่นทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็อยากจะบอกว่าให้ใจเป็นหัวใจในการพัฒนานะคะคุณครูใช้หัวใจของเรานี่แหละค่ะในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยของเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านนะคะ
ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราสนทนากันทั้งหมดวันนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าคำว่า Active Learning นะครับที่คุณครูจะต้องจัดกิจกรรม นะครับเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยแท้ที่จริงเป็นเรื่องที่คุณครู ได้ปฏิบัตินะครับได้ทำอยู่แล้วนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่คุณครูจะจัด Active Learning ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการออกแบบ นะฮะกิจกรรมการเรียนการสอนแต่ ถึงแม้จะออกแบบไปแล้วเนี่ยตรงหน้างานจริงก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกๆของเราในระหว่างนั้นจะถามอะไร จะมีความสนอะไรนะฮะอยากเรียนรู้อะไร หน้าที่ของคุณครู ที่สังกัดสพดเนี่ย นอกเหนือจากที่เราจะต้องดูแลลูกๆของเราแล้วนะครับถ้าเราจะพัฒนาเด็ก หรือลูกๆของเราเนี่ยให้มี เป็นอะไรนะเป็นเด็กดีเด็กเก่งนะครับสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้เป็น ทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติในอนาคตเนี่ย แค่นั้นไม่พอเรายังจำเป็นต้อง ไปดูแลนะครับอย่าเรียกว่าดูแลแต่อาจจะไปพูดคุยกับ ทางพ่อแม่ผู้ปกครองของลูกๆของเราด้วยรวมถึงก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับทางชุมชน นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณครูแล้วก็ศูนย์สพดเนี่ยอยู่ในดวงใจของ ชุมชนแห่งนั้นๆแล้วก็จะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นบทบาทสำคัญ ในการสร้างสรรค์ทรัพยากร สร้างสรรค์ เด็กไทยของเราเนี่ยให้เจริญเติบโตนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูสพดทุกท่านวันนี้ขอบคุณสน.ปาขอบคุณท่านครูยาและก็ครูหงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และขอบคุณทางบ้านทุกท่านนะครับแล้ว
โอเคค่ะ
เราจะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดการศึกษาปฐมวัยนะครับมาเล่าสู่กันฟังต่อไป ในโอกาสหน้านะครับขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเตรียมการสอนทั้งทีไม่ใช่เรื่องง่าย ไหนจะอุปกรณ์มากมาย ไหนจะต้องมีห้องปฏิบัติการ จะดีกว่าไหมถ้ามีตัวช่วยดีๆที่ทำให้ทุกการเตรียมการสอนเป็นเรื่องง่ายและการเรียนรู้ยังคงเป็นเรื่องน่าสนุกสัมผัสประสบการณ์ใหม่ให้ผู้เรียนได้เข้าใจมองเห็นภาพผ่านแบบจำลองกับสื่อ Simulation นวัตกรรมที่ทำให้ทุกการสอนเป็นเรื่องง่ายทุกการเรียนรู้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นกว่าที่เคยสื่อ Simulation จาก Aksorn ช่วยจำลองสถานการณ์จริงด้วยฟังก์ชันของสื่อเพียงแค่ปลายนิ้วหมดภาระการเตรียมอุปกรณ์การสอนที่ยุ่งยากหรือการจัดเตรียมห้องแลบที่ต้องใช้พื้นที่วุ่นวายด้วยนวัตกรรมที่สร้างสรรค์สอดคล้องกับพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนยุคใหม่สามารถปรับค่าต่างๆได้ด้วยตนเองและเห็นผลลัพธ์แบบเรียลไทม์ มาพร้อมฟังก์ชันการบันทึกหน้าจอและจดบันทึกได้แสนสะดวกเหมาะกับการบันทึกข้อมูลระหว่างเรียนหรือจะส่งให้ผู้เรียนเป็นการบ้านเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเรียนรู้ในคาบถัดไปก็สบาย แม้ไม่ถนัดก็สอนได้เพราะมีคำแนะนำการใช้งาน พร้อมรองรับการใช้งานได้2ภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษพิชิตใจได้ทุกห้องเรียนไม่ว่าจะหลักสูตรไหนทั้งไทยหรือ English Program ก็ work พร้อมให้ใช้งานได้ในวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาคณิตศาสตร์ จุดประกายให้ผู้เรียนคิดอย่างอิสระสนุกกับความคิดสร้างสรรค์และยังสามารถจดจ่อกับการเรียนรู้ที่จะพาผู้เรียนไปสู่ความสำเร็จผ่านการจำลองสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดูแค่นี้ก็อยากลองใช้แล้วใช่ไหมมาเป็นครูคนแรกที่ได้สัมผัสก่อนใครเพียงเป็นลูกค้าที่เลือกใช้หนังสือเรียน Aksorn ในปีการศึกษา 2567 นี้ก็เข้าใช้งานได้ฟรีผ่าน Aksorn ออนเลิร์นสนใจข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ กด Subscribe ไว้เลย YouTube ช่อง Aksorn Education คิดไม่ออกบอกอักษรครบจบในที่เดียว ใช้ฟรี สอนสนุกคลิปการสอนเพื่อครูทั้งประเทศกับคลิปสอนออนไลน์จากอักษรดูเลยตอนนี้ที่ YouTube Aksorn Education
ด้านนี้ค่ะ ส่องเข้าไปเลยค่ะ
วิธีแตกไฟล์งานปรับหน้ากระดาษเซฟแล้วไฟล์งานหายหาได้ที่ไหนทุกเรื่องงานครูเราช่วยได้พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะรายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์อยากรู้ต้องดูเลย สำรวจโลกแห่งการเรียนรู้ที่หาฟังไม่ได้ทั่วไปกับเรื่องเล่าดีๆจากอัตนัย เพิ่มสีสันให้ห้องเรียนครูสุดว้าวด้วยสื่อและเครื่องมือดีๆจากอักษร พบคอร์สอบรมออนไลน์ฟรีผ่าน YouTube Live พิเศษเฉพาะผู้ติดตามเท่านั้น สแกน QR Code นี้แล้วกด Subscribe เลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education